มันก็เป็นจุดที่เราพูดกันเยอะอยู่แล้ว เรื่องดุลการค้ากับจีนเนี่ย ตั้งแต่ค้าขายกันมาเนี่ยมีสถิติเนี่ยเราก็ขาดดุลการค้ากับจีนแทบจะโดยตลอดเลย มูลค่าการส่งออกไทยไปจีนเนี่ยค่อนข้างที่จะทรงตัว แต่ว่าการนำเข้าจากจีนเนี่ยมันเร่งตัวขึ้นอย่างมากเลยในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา มันมีการทะลักของสินค้าจีนที่มีราคาไม่แพงมากนักนะคะ อย่างเช่นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็พวกเครื่องใช้เบ็ดเตล็ด รวมทั้งผักผลไม้เนื้อสัตว์ด้วยที่เข้ามา อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันคือเรื่องของการขาดดุลในสินค้าที่เกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ แล้วก็ชิ้นส่วนอุปกรณ์ ก็ สองสาม ปีมานี้เราจะเห็นว่าการขาดดุลการค้าในสินค้ากับจีนในหมวดนี้เนี่ยมันเร่งตัวขึ้นค่อนข้างเร็ว แต่ถ้าเทียบไม่ใช่ สองสาม ปีที่ผ่านมานะ เทียบปี หกหก กับปี หกสิบ เนี่ยไทยขาดดุลการค้ากับจีนในเรื่องรถยนต์พวกนี้เนี่ยประมาณ เจ็ด เท่านะคะ ยังมีประเด็นเรื่องเราส่งออกไปจีนด้วยนะคะ ในเรื่องของ geopolitics แล้วเนี่ยทำให้การส่งออกสินค้าคั่นกลางจากไทยที่เคยส่งออกไปจีนเนี่ยมันมีแนวโน้มลดลง เพราะว่าบริษัทต่างชาติก็ย้ายฐานการผลิตออกจากจีน รวมถึงบริษัทจีนเองก็ออกไปลงทุนนอกประเทศมากขึ้น รวมถึงจีนเองเขาก็มีมาตรการพึ่งพาตัวเองมากขึ้น เช่นเขาก็มีสร้างโรงงานปิโตรอะไรของเขาขึ้นมา การนำเข้าสินค้าคั่นกลางจากไทยไปเนี่ยมันก็คงจะมีทิศทางที่น้อยลง เพราะฉะนั้นรวมๆแล้วเนี่ยนำเข้าจากเขามากขึ้นส่งออกจากเขาน้อยลงนี้ทิศทางมันก็น่าจะมีการขาดดุลมากขึ้น
อีกโจทย์หนึ่งที่ยากก็คือตัวเลขนำเข้านะคะ เราก็สูงมากเหมือนกัน
อืม
แล้วก็อย่างที่อัปเดตไปนะคะ ว่าเป็นตัวเลขขาดดุลที่สูงกว่าที่คาดเอาไว้ตั้งหลายเท่าตัวนะคะ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งน่าจะกับจีนนะคะ ตรงนี้มันอยู่ในจุดที่น่าเป็นห่วงนะคะ หรือว่าเราต้องมาตั้งข้อสังเกตกันเรื่องนี้แล้วหรือยังคะ
เอ่อจริงๆเอ่อ มันก็เป็นจุดที่เราพูดกันเยอะอยู่แล้วนะคะ เรื่องดุลการค้ากับจีนเนี่ยเรา เอ่อตั้งแต่ค้าขายกันมาเนี่ยมีสถิติเนี่ยเราก็ขาดดุลการค้ากับจีนแทบจะโดยตลอดเลยนะคะเอ่อถ้าไปดู จุดเปลี่ยนที่สำคัญหลักๆเนี่ยมันจะมีช่วงที่มี เอฟ ที เอ อาเซียน chaina นะคะอันอันนั้นเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ไทยเนี่ยขาดดุลการค้ากับจีนเนี่ยเร่งตัวขึ้นนะคะแล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยที่จะเห็นถ้าพลอตกราฟออกมาเนี่ยจะเห็นเลยว่าดุลการค้าไทยกับจีนเนี่ยที่มันแบบ ที่มันมันมันกระโดดก้าวกระโดดขึ้นไปค่อนข้างเร็วเนี่ยเมื่อช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมานะคะคือเราส่งออกไปจีนเนี่ยมูลค่าการส่งออกไทยไปจีนเนี่ยค่อนข้างที่จะทรงตัว แต่ว่าการนำเข้าจากจีนเนี่ยมันเร่งตัวขึ้นอย่างมากเลยในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมานะคะอันนั้นก็จริงๆถ้าจะไปลงลึก ในในในรายละเอียดเนี่ยเรานำเข้าจากจีนเนี่ยอันนี้อันนี้เราก็พอทราบอยู่แล้วว่ามันมีการ การทะลักของสินค้าจีน ที่มีราคาไม่แพงมากนักนะคะอย่างเช่นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็พวกเครื่องใช้เบ็ดเตล็ดนะคะพวกนี้รวมทั้งผักผลไม้เนื้อสัตว์ด้วยที่เข้ามาอันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันคือเรื่องของการขาดดุลใน สินค้าที่เกี่ยวกับเรื่องรถยนต์แล้วก็ชิ้นส่วน อุปกรณ์นะคะก็ สองถึงสาม ปีมานี้เราจะเห็นว่าการขาดดุลการค้าในสินค้ากับจีนในหมวดนี้เนี่ยมันเร่งตัวขึ้นค่อนข้างเร็วแต่ถ้าเทียบไม่ใช่ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะเทียบปีหกหกกับปีหกสิบเนี่ย ไทยขาดดุลการค้ากับจีนในเรื่องเรื่องรถยนต์พวกนี้เนี่ยประมาณเจ็ดเท่านะคะเจ็ดเท่ากับเมื่อเทียบกับปีหกสิบที่ผ่านมาค่ะ
คือถ้าดูตัวเลขเอ่ออย่างตัวเลขของเดือนล่าสุดนะคะหรือว่าคือช่วงตั้งแต่มกรามาจนถึงปัจจุบันเนี่ยตัวเลขขาดดุลของเรากับจีนเนี่ยอยู่ที่ระดับไหนแล้วคะอย่างปีที่แล้วเนี่ยเห็นว่าตัวเลขอยู่ระดับประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสาม ล้านล้าน
ถ้าถ้าดูเป็น คิดเป็นตัวเลขมูลค่าที่เป็น ยู เอส ดอลลาร์นะคะดุลการค้าเนี่ยไทยขาดดุลกับจีนเนี่ย สามหมื่นหกพัน กว่าล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะคะอันนั้นอันนั้นทั้งปีหกหกแต่ว่าถ้ามาดูข้อมูล year to date เนี่ยตั้งแต่มกราถึง ถึงถึงเดือนกรกฎาคมนะคะที่ผ่านมาของปีนี้เนี่ยไทยขาดดุลการค้ากับจีนไปละ สองหมื่นสี่พัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ นะคะแล้วก็ถ้าเทียบกับ ช่วงเดียวกันเจ็ดเดือนแรกของปีหกหกเนี่ยไทยขาดดุลการค้ากับจีนเนี่ย สองหมื่น นะคะ สองหมื่น ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ปีนี้ สองหมื่นสี่พัน นะคะถ้าเทียบ Apple to Apple มันก็จะเห็นว่าเรา เราขาดดุลการค้ากับจีนเพิ่มมากขึ้นจริงๆค่ะ
ค่ะตัวเลขนั้นมันดูจะจะมากขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าคะทั้งสินค้าที่เป็นสินค้าพวกรถยนต์เองก็ตามนะคะหรือว่าสินค้า
อืม
ส่วนอื่นๆด้วยที่เป็นสินค้าที่เข้ามาเพื่ออุปโภคบริโภคอะค่ะ
ก็มองไปแล้วถ้า ถ้าดู เฉพาะในเรื่องในเรื่องรถยนต์นะนะคะมองไปในทิศทางข้างหน้าเนี่ย การผลิตฐานการผลิตเนี่ยจีนเขาก็มาลงทุนในอุตสาหกรรมยานยนต์ค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ ในระยะแรกเนี่ยที่มีการอุดหนุนนะคะให้ให้เปลี่ยนมาเป็นการใช้รถไฟฟ้าเนี่ยนะคะมันก็จะมีการนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้าจากจีนเนี่ยเข้ามาเป็นคันเป็นคันเป็นคันใช่ไหมคะแต่หลังจากนี้เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่จริงๆเริ่มตั้งแต่ปีนี้แล้วล่ะนะคะแล้วก็ปีถัดๆไปเนี่ย โรงงาน ที่จีนเขามาลงทุนการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเขาจะต้องผลิตในประเทศไทยละนะคะจะจะลดการนำเข้า ที่เป็นคันๆเนี่ยอาจจะน้อยลงแล้วก็มันก็คงจะมีการนำเข้าชิ้นส่วนนะคะอุปกรณ์อะไรจากจากจีนเนี่ยเข้ามามันก็คงคล้ายๆโมเดลก็คงคล้ายๆกับ ค่ายญี่ปุ่นนะคะในระยะแรกๆนะคะก็ทิศทางเนี่ยมันคงจะ มากขึ้นนะคะทิศทางการขาดดุลการค้าในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์เนี่ยไม่ใช่ว่าพอนำเข้าต้องมาผลิตในไทยแล้วเนี่ยการนำเข้าจากจีนจะลดลงนะคะเรามองว่าน่าจะยังอยู่ในเทรนด์ที่มันมันขาขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับว่า ดีมานด์ของรถยนต์ อี วี เนี่ยมันมันเป็นยังไงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันก็เลยน่าจะทำให้เรามองว่าการขาดดุลการค้ากับจีนเนี่ยจะยังจะยังจะยังสูงขึ้นต่อไปนะคะอันนี้ยังไม่รวมในเรื่องของพวกสินค้าอุปโภคบริโภคจากจีนที่ที่เข้ามานะคะ ก็คิดว่าน่าจะมีเข้ามามากขึ้นนะคะแล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ย ยังมีประเด็นเรื่องเราส่งออกไปจีนด้วยนะคะในเรื่องของ geopolitics แล้วเนี่ยมันทำให้การส่งออกสินค้าขั้นกลางนะคะจากไทยเนี่ยที่เคยส่งออกไปจีนเนี่ยมันมีแนวโน้มลดลงนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าบริษัทต่างชาตินะคะก็ย้ายฐานการผลิตออกจากจีนนะคะก็รวมถึงบริษัทจีนเองก็ออกไปลงทุนนอกประเทศมากขึ้นนะคะรวมถึง จีนเองเขาก็มีเขาเรียกว่าอะไรมาตรการพึ่งพาตัวเองมากขึ้นเช่นเขาก็มี สร้างโรงงานปิโตรอะไรของเขาขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นการนำเข้าสินค้าขั้นกลางจากไทยไปเนี่ยมันก็คงจะมีทิศทางที่น้อยลงเพราะฉะนั้นรวมๆแล้วเนี่ยนำเข้าจากเขามากขึ้นส่งออกจากเขาน้อยลงนี้ทิศทางมันก็น่าจะมีการขาดดุลมากขึ้นค่ะ
ค่ะ นอกจากรถยนต์นะคะ นอกจากส่วนที่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ ที่เราเริ่มนำเข้าจากจีนมากยิ่งขึ้นแล้วเนี่ย อื่นๆที่ที่เรานำเข้าจากจีนมาอีกเนี่ย ที่มีนัยสำคัญเนี่ย มันคือสินค้าอะไรคะคุณณัฐพร
สินค้าที่นำเข้าจากจีนถ้าเป็นหลักๆเลยเนี่ยมันจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภค นะคะที่มันแข่งขันทางด้านราคาได้ แล้วก็มันก็มันก็มีทิศทางที่เยอะขึ้นจริงๆถ้าไปดูตัวเลขการนำเข้านะคะไปดูตัวเลขการนำเข้าของเดือนกรกฎาคมที่ที่คุณกีตาร์เกริ่นเอาไว้ตอนต้นนะคะว่า จริงๆคาดเอาไว้แค่ต้นระดับแบบ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวเลขมันออกมาเนี่ย สิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเลข สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะถ้าไปดูเนี่ย ตัวที่มันโตหนักๆเลยเนี่ยนะคะจะเป็นเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะแล้วถ้าไปดูลงในราย รายการเนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็จะเป็นพวกวัสดุอุปกรณ์เครื่องใช้จิปาถะพวกอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านที่โตเยอะๆ double digit นะคะอันนี้มันก็สะท้อนให้ค่อนข้างจะเห็นภาพแล้วว่าการนำเข้าจากจีนเนี่ยมันก็ยังเยอะขึ้นมันก็ยังมันก็ยังเยอะอยู่แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ ส่วนนี้ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะ คือเรานำเข้าเป็นสินค้าที่เอามาใช้นะคะ ก่อนหน้านี้เราอาจจะคิดว่าถ้าเป็นสินค้าที่นำเข้ามาแล้วมันเป็นเครื่องจักรหรือว่าเขาเอามาเป็นวัตถุดิบแล้วผลิตแล้วเราส่งออกต่อเนี่ยมันอาจจะโอเคนะคะ อย่างน้อยเราก็สั่งซื้อของเข้ามาแล้วเราขายต่อได้ที่ประเทศอื่นๆนะคะ
อืม
แต่ดูรอบนี้มันเหมือนจะจะไม่เป็นอย่างนั้นนะคะ
อืม
พวกสินค้าทุนกับอุปโภคบริโภคเนี่ย สินค้าทุนเป็นยังไงบ้างอะคะ คุณณัฐพรคะ
จริงๆสินค้าสินค้าทุนก็ยังก็ยังก็ยังเอ่อขยายตัวนะคะก็ยังขยายตัว เอ่อก็จะไปขยายตัวในพวกเอ่อเกี่ยวกับ Cycle Electronics อะค่ะอย่างที่บอกว่าเออเรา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 ส่งออกพวก Hard Disk Drive แล้วก็พวกสินค้าพวกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยตาม cycle เขาได้ดีนะคะมันก็จะไปลิงก์กับพวกสินค้าทุนของพวกนี้นะคะแต่ว่าไอ้สินค้าทุนประเภทที่มันมีปัญหาอยู่แล้วอย่างอย่างพวกเหล็กพวกอะไรพวกอย่างเงี้ยค่ะเครื่องจักรเนี่ยก็ยังหดตัวอยู่ นะคะอันนี้ก็คือ สินค้าทุนเนี่ยมันเติบโตไม่เท่ากันนะคะค่ะ
ค่ะ ทีนี้ในแง่ของการขาดดุลเนี่ยนะคะ ก็เคยมีข้อมูลจาก ที ดี อาร์ ไอ นะคะ ว่าคือเราอาจจะขาดดุลกับจีน
อืม
แต่เราก็เกินดุลกับอเมริกานะคะ บริษัทจากจีนอาจจะย้ายมาใช้เราเป็นฐานผลิตนะคะ แล้วก็นำเข้าของมานะคะ
อืม
ผลิต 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 แล้วก็ส่งให้อเมริกานะคะ ดังนั้นการขาดดุลตรงนี้ในเบื้องต้น มันอาจจะไม่ค่อยน่ากังวลเท่าไหร่ คุณณัฐพรมองยังไงคะ
ใช่เพราะว่าตัวเลขการส่งตัวเลขดุลการค้าอ่ะถ้าดูตัวเลขดุลการค้าเนี่ยดุลการค้าโดยรวมของเราเจ็ดเดือนแรกเนี่ยขาดดุลเอ่อ หกจุดหก พันล้าน นะคะแต่พอไปดูไส้ในเนี่ยมันคือขาดดุลกับจีนเนี่ย สองหมื่นสี่พัน ล้าน นะมันมันก็คือดูดูตัวเลขมันมันเยอะกว่ากันหลายเท่าตัวเหมือนกันแต่ว่าตรงส่วนตรงนี้เนี่ยมันถูกชดเชยด้วย การที่เราเกินดุลกับกับสหรัฐนะคะก็อันนี้ก็ยังพอที่จะทำให้ ภาพรวมดุลการค้าของเราเนี่ย ยังยังยังพอยังพอไปได้นะคะหมายความว่าไม่ถึงกับขั้นที่ว่าโอ้ต้องต้องกังวลไปจนถึงเรื่องเสถียรภาพภายนอกประเทศขนาดนั้นนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วประเด็นนี้น่าจะมองไปในระยะข้างหน้ามากกว่านะคะเพราะยังไงก็ตามแต่เนี่ยมันจะกลับมาที่เรื่องโครงสร้างการผลิตของไทย นะคะถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยการ relocation เนี่ยมันก็คงจะ stabilize แล้วก็มันก็จะกลับมาที่เรื่องโครงสร้างการส่งออกของ ไทยในภาพใหญ่ที่อะไรล่ะจะเข้ามาเป็นเอ่อ product champion ในการส่งออกของไทยในระยะข้างหน้าค่ะ
ค่ะ ดังนั้นคือสำหรับตัวเลข ขาดดุลที่สูงมากในระดับนี้นะคะ แม้ว่าจะหักกบลบกันกับทางฝั่งของอเมริกา สุดท้ายเราก็ยังขาดดุลกับจีนอยู่ดีเนี่ย
อืม
มันก็
อืม
ไม่ได้น่าสบายใจถูกไหมคะ มัน มันก็จะต้องเข้ามาดู
ใช่
ว่าเรา จะต้องไปจัดการยังไงนะคะ เรามีโอกาสที่จะขาดดุลมากกว่านี้หรือเปล่านะคะ คุณณัฐพรแล้วก็ทางกสิกรไทยประเมินยังไงคะ การขาดดุลของเราเนี่ย มันจะพอประเมินเป็นตัวเลขได้ไหมว่ามันจะมากถึงขนาดไหนนะคะ นี่มันก็มาถึงระดับปีละล้านล้านแล้วนะคะ
เอ่อเรามองไปในข้างหน้าเนี่ย การจริงๆจริงๆเวลาที่เราพูดถึงเรื่องดุลการค้าเนี่ยอาจจะสับสนว่าเอ๊ะทำไมเรามาพูดถึงเรื่องดุลการค้าขาดดุลอันนี้เรากำลังพูดกันถึงบนฐาน custom นะคะแต่ถ้าเราไปพูดกันบนฐานเอ่อ balance of payment ของที่แบงก์ชาติรายงานนี่มันยังเกินดุลอยู่เพราะมันหักรายการที่มันมันไม่เกี่ยวข้องออกไปพอสมควรนะคะทีนี้ถ้าพูดถึงลักษณะการเกินดุลเนี่ยการเกินดุลของของตัวเลขแบงก์ชาติเนี่ย ไปในระยะข้างหน้าเนี่ย มันอาจจะบางลงบางลง นะคะถ้ามันมันมันเป็นไปในลักษณะนี้เพราะว่าการขาดดุลการค้ากับจีนมันก็เร่งตัวเยอะขึ้นเหมือนกันแล้วตัวที่เกินดุลเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันจะ catch up ทันหรือเปล่า นะคะเพราะว่า อย่าง ถ้ายกตัวอย่างอีกตลาดหนึ่งก็คืออย่างตลาดอาเซียนนะคะเราก็เกินดุลกับอาเซียนเพียงแต่ว่าการเกินดุลในระยะหลังๆเนี่ยมันอาจจะยากขึ้นเพราะว่าสินค้าจีนเนี่ยไม่ได้ทะลักออกมาแค่ ตลาดไทยตลาดเดียวเขาทะลักออกไปตลาดอาเซียนด้วยแล้วสินค้าส่งออกที่ไทยจะต้องไปแข่งกับสินค้าจีนในตลาดอาเซียนเนี่ยมันก็จะยากขึ้นยากขึ้นเพราะฉะนั้นการเกินดุลกับอาเซียนเนี่ยอาจจะอาจจะอาจจะน้อยลงน้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นทิศทางมันก็เอ่อมันก็น่าที่จะ เอ่อเป็นไปในทิศทาง